สินค้าเกษตรขึ้นยกแผงตามที่พรรคเพื่อไทยประกาศไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้แน่นอน แล้วเมื่อราคาเพิ่มขึ้นไปคูณกับปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้น หักกับต้นทุนที่ลดลง รายได้จึงสามารถเพิ่มได้สามเท่าเป็นอย่างน้อยภายในเวลาไม่กี่ปี ผมขอเข้าประเด็นเลยผ่าตัดผ่าตัดยังไงนะครับ เรามีหลักการทำงานอยู่หกประการที่สำคัญ ดินนำน้ำดีน้ำดีนั้น หมายถึงเรื่องของน้ำบนดินน้ำใต้ดินด้วย มี มีสายพันธุ์ คำว่าสายพันธุ์นั้นเนี่ย ท่านจะได้ยินว่าเราอยากจะส่งเสริมการปลูกถั่วเหลืองหลังนา ส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาถ้าเราให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ อินทรีย์วัตถุใช้อนินทรีย์นะครับแล้วก็ลดต้นทุนอย่างที่ผมเรียนตัวอย่างว่าเราสามารถที่จะปลูกข้าวได้โดยใช้ต้นทุนในการเพาะปลูกไร่ละไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทแทนที่จะเป็นหลายๆพันบาทเนี่ย ต้นทุนที่ลดลง ย่อมนำมาซึ่งรายได้ที่สูงขึ้นเป็นหลายเท่า การตั้งเป้าเพียงสามเท่านั้นเป็นการตั้งเป้าให้ท่านไม่ตกใจมากเท่านั้นเองนะครับเมื่อทำงานจริงจังท่านมีโอกาสได้มากกว่านั้นอีก ยืนยันราคา นะครับมีคนถามว่าจะยังคงใช้ระบบจำนำไหมจะประกันราคาประกันรายได้ไหม หรือจะใช้ระบบเกษตรพันธสัญญา หรือจะใช้กระบวนการที่จะนำไปสู่การที่เราจะสามารถเข้าสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดส่งออกหรือตลาดภายในประเทศได้ดีขึ้นคำตอบคือ เราจะทำทุกกลไกที่เหมาะสมกับ ผลผลิตทางเศรษฐกิจชนิดนั้นๆแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณมากมายในการไปดำเนินการเพราะว่าเราทะลุทะลวงระบบให้สมบูรณ์แบบนะครับถ้าหากว่า ผู้ปลูกไม่มีเงินที่จะซื้อปุ๋ย ที่จะซื้อจุลินทรีย์ที่จะปรับปรุงคุณภาพดินปรับปรุงแหล่งน้ำ ก็จะเป็นปัญหา ผู้รวบรวมสินค้าเกษตรถ้าไม่มีทุนที่เพียงพอเวลาสินค้าเกษตรออกมาพร้อมๆกันก็ไม่สามารถจะรับซื้อได้ นะครับผู้แปรรูปไม่ว่าจะเป็นโรงสีหรือ องค์กรที่จะมาสกัดสารสำคัญถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนก็ไม่สามารถดำเนินการได้แหล่งทุนจึงมีความสำคัญ หนุนนำนวัตกรรม นวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่แค่ เรื่องของจุลินทรีย์แต่เราจะส่งเสริมให้นักจุลินทรีย์วิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเข้ามาสู่วงการการเกษตรนะครับแต่หมายถึงเครื่องทุ่นแรงต่างๆที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรแปลงเล็กหรือเกษตรแปลงกลางเกษตรแปลงใหญ่จะได้รับการสนับสนุนให้มีโอกาสทำงานร่วมกับเกษตรกรสนับสนุนเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินท่านคงทราบดีว่าเกษตรกรหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยมีความทุกข์มากมายนะครับด้วยข้อขัดแย้งว่าตกลงมันเป็นที่ดินของเกษตรกรหรือมันเป็นที่ดินของรัฐกันแน่เนี่ยการพิสูจน์สิทธิ์ให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยได้รับ สิ่งยืนยันว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะดูแลตรงนั้นท่านก็จะมาช่วยกันพัฒนาให้พื้นที่สีเขียวมากขึ้นแทนที่จะมามัวแต่ต่อสู้กันระหว่างภาครัฐกับ ราษฎรนะครับต่อเป็นภาพสุดท้ายครับอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราทำงานกันครบวงจรนะครับ ระบบนิเวศของประเทศก็จะดีขึ้นระบบนิเวศกลับมานะครับ ระบบเศรษฐกิจจะดีขึ้นแน่นอนสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยมีคะแนนเสียงมากพอจากการเลือกตั้งครั้งนี้